สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ คนดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่านะครับก็กลับมาแล้วนะครับกับบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ บรรยากาศเดิมๆเนาะ นะครับ ก็เพิ่งพักผ่อนเสร็จนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาทำหวยฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้เสียดายจริงๆนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ผลฮานอยพิเศษออก หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สอง เนาะ สองก็ยังมาอีกนะครับ ให้ไป ศูนย์ สาม ออกมา ศูนย์ สอง เนาะพลาดไปนะครับ เข้าแต่เด่นศูนย์นะครับ ใครนำไปรูดก็ โชคดีกันไปนะครับ ส่วนฮานอยธรรมดาออก ห้าศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ สองสาม อืมนะครับให้ไป หกศูนย์ เนาะ ศูนย์หก เนาะออกมา ศูนย์เก้า นะครับเนาะมีปัญหากับเลขหกเลขเก้าจริงๆเลยนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออก เก้าหกหนึ่งสี่ห้า เนาะ เก้าหนึ่งเก้าหก เนาะไปเลื่อนไปออกข้างหน้านะครับ เก้าหนึ่ง ก็มีอยู่นะครับ แต่ไม่ได้จับหลักร้อยไป หกเนาะจับให้สามนะครับ ก็ไม่งั้นนะครับ อาจจะเข้าสามตัวนี่ครับเนาะอ่ะนี่นะครับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ก็ไปพักผ่อนแล้วนะครับ เหมือนเราไปรีเซ็ตสมองนะครับ ไปผ่อนคลายเนาะเออเหมือนไปพักผ่อนนะครับ ก็ กลับมากันครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้เฮงปังๆนะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในหวยไทยนะครับโค้งสุดท้ายลงให้ไปแล้วนะครับใครยังไม่ดูนะครับก็ไปกดดูได้นะครับ ซึ่งผมก็จำวันผิดเนาะผมนึกว่าหวยมันออกวันจันทร์นะครับ ผมก็เลยรีบลงไปให้วันเสาร์เนาะเออนะครับเพราะปกติต้องลงก่อนหวยออกสองหรือสามวันนะครับหวยก็นึกว่าหวยมันจะออกวันจันทร์นะครับคิดผิดไปดูผิดนะครับดูวันผิดนะครับเนาะ กลับไปหน้าทงไงทงหน้าพ่อเสียงกบเสียงเขียดนะครับบรรยากาศนะครับเนาะ หลงมือหลงเว้นนะครับจำวันผิดเลยนะครับนึกว่าหวยออกวันจันทร์เนาะอ่ะนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ก็สำหรับในหวยไทยเนาะนะครับหวยลาวก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับในหวยลาว มาดูแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้านะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครที่กดอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์คลิปนี้นะครับขอคนละไลค์หน่อยครับขอคนละไลค์แล้วก็คนละคอมเมนต์นะครับเนาะอ่านะครับคนละคอมเมนต์คนละคอมเมนต์นะครับใครกดไลค์ใครนะครับคอมเมนต์มานะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยนะครับ สองตัวนะครับหรือสามตัวเนาะสำหรับในฮานอยนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้ ฮานอยพิเศษนะครับก็จะเป็นในเด่นสามแล้วก็เด่นศูนย์นะครับ ช่วงนี้นี่พิเศษนี่เลขวนวนซ้ำไปซ้ำมานะครับ จับคู่ก็จะเป็นสามศูนย์ สามเก้า สามหก สามสี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็คือสามหกนะครับ แล้วก็ ศูนย์ห้า ส่วนสามตัวนะครับจะเป็น เก้าสามศูนย์ เก้าศูนย์แปด แล้วก็ เก้า สามสี่ นะครับอืมนะครับแปดตัวก็จะมีสามศูนย์ สามเก้า สามหก สามสี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ตัวกันสามห้า ศูนย์ห้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นธรรมดานะครับฮานอยธรรมดาเป็นเด่นห้านะครับแล้วก็เด่นหก ก็เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับหกไปเลยนะครับ ข้อให้หกก็ต้องมาหกนะครับอย่ากลับหัวไปเลขเก้านะครับเนาะมีปัญหากับเลขหกกับเลขเก้านะครับงวดไหนให้หกมาเก้างวดไหนให้เก้ามาเลขหกนะครับเออถ้าจะให้ดีก็ต้องต้องให้มาทั้งหกทั้งเก้านะครับเนาะเออนะครับรุ่นหกฟันหกวิ่งหกนะครับฮานอยธรรมดาหรือปกตินะครับจับคู่แปดคู่ ก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งนะครับก็จะเป็นในแปดคู่เนาะนะครับส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็คือห้าสองนะครับแล้วก็ หกสอง ส่วนสามตัวนะครับจะเป็นห้าหกแปด ห้าหกศูนย์แล้วก็ห้าหกหนึ่งนะครับอ่านะครับก็ สำหรับพ่อนะครับอาการพ่อกับแม่นะครับก็ดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นเยอะแล้วนะครับก็ได้ออกไปโรงพยาบาลสนามด้วยกันแล้วนะครับก็พ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยกันแล้วนะครับก็ปลอดภัยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆข้อความนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเนาะอ่านะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับสวมแมสนะครับเนาะเออนะครับถ้าใครออกไปข้างนอกนะครับถ้าใครออกไปทำงานนะครับถ้า อยู่ในบ้านนะครับมีผู้ใหญ่นะครับมีโรคประจำตัวยังไงก็นะครับต้องป้องกันตัวเองดีๆนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเอาเชื้อนะครับมาให้คนในบ้านนะครับติดนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสู้ๆนะครับ ต่อมานะครับเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี นะครับเป็นเด่นสี่แล้วก็เด่นหกนะครับ เมื่อวานนี้อุตส่าห์เน้นเน้นเลยนะครับเนาะ เสียดายเนาะเก้าหกมันไปเลื่อนไปออกในหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะครับ ไอให้ไปเก้าหนึ่งเนาะก็มาออกหกหนึ่งซะงั้นนะครับเนาะยังจะตามมา วี ไอ พี นะครับกับหัวครับท้ายนะครับเดี๋ยวหกเดี๋ยวก็เลขเก้านะครับ จับคู่แปดคู่ วี ไอ พี ก็จะมีสี่แปด สี่เก้า สี่สอง แล้วก็สี่หนึ่ง หกแปด หกเก้า หกสอง แล้วก็หกหนึ่งนะครับก็จะเป็นในแปดคู่นะครับที่ให้เน้นเนาะอืมนะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็นสี่หกนะครับแล้วก็ หกหก ส่วนสามตัว สามตัวก็จะเป็นสอง สี่ แปด สอง หก เก้า แล้วก็สอง สี่ หกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสามหน่อยนะครับยังไงขอให้มาสักหนึ่งหน่อยสองหน่อยหรือสามหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้นี่เน้นก็คือพิเศษนะครับพิเศษก็ก็เข้านะครับก็โอเคอยู่นะครับก็เข้าอาจจะมีเมื่อวานนี้นะครับแค่หลุดไปเข้าตัวเด่นนะครับเนาะเด่นศูนย์นะครับแต่ก็เสียดายเนาะ ให้ไปศูนย์สามมาศูนย์สองนะครับจะศูนย์สามให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะวันนี้เนี่ยนะครับเนาะ เน้นไปเลยครับ V R พิเศษนะครับแล้วก็ วี ไอ พี เออนะครับจะ V นะครับ อ่าส่วนฮานอยธรรมดานี่ก็ยังต้องลุ้นต่อไปนะครับลุ้นให้มันเข้าต่อไปนะครับมันก็ เลขมันก็ไปออกย้อนหลังผมเนาะเออนะครับชอบไปออกย้อนหลังนะครับ วันที่สิบแปดนะครับออกนะครับ ก็ไปย้อน ไปเอาของยี่สิบเจ็ดเนาะที่ผมให้ไปนะครับหรือถ้าใครอยากจะลองนะครับตามย้อนหลังนะครับเนาะอืมนะครับเพราะว่ามันชอบออกย้อนหลังนะครับก็อาจจะเอาผล เอาที่แนวทางวันที่ยี่สิบแปดนะครับมาจับ ของวันที่ยี่สิบเก้าก็ได้เนาะอ่านะครับเฉพาะฮานอยธรรมดานะครับ ส่วนลาวสตาร์ช่วงนี้ ยังก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับลาวสตาร์ช่วงนี้หวยใหญ่กำลังจะออกนี่ยิ่งไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับเพราะว่ามันมันออกแปลกๆแบบนี้นะครับเนาะเออนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับสมาชิกเนาะจะนำไปพิจารณานะครับว่า อันไหนมันพอจะนำไปลุ้นนะครับแต่ผมว่านะครับ เอาลุ้นๆเฉพาะพิเศษนะครับกับ วี ไอ พี ก็ได้นะครับเนาะเออช่วงนี้ก็ลุ้นพิเศษนะครับเฉพาะพิเศษก็ได้นะครับถ้าพิเศษโอเคแล้วนะครับก็นอยอื่นไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับถือว่าวันนี้เราก็วินวินแล้วนะครับเนาะเออนะครับดีกว่าเราจะนะครับไป เสียเยอะนะครับเนาะผมว่าถ้าเราได้นะครับจะได้นอกจะได้มากได้น้อยนี่ถือว่าได้นี่ผมก็คุ้มแล้วนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกินน้อยๆกินนานๆสวัสดีครับ